It's you and I.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ C2 ค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับหน้าเกม caishen wins หรืออาแปะนะคะ ก็ช่วงนี้ก็คือปั่นแต่อาแปะเลยนะคะ ทุกคนก็ใครอยากให้ทำเกมไหนค่ายไหน หรือว่าคูณเท่าไหร่หมุนเท่าไหร่ก็เม้นใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time กลุ่มพูดคุยหรือกลุ่มแลกเทคนิคนะคะ ก็เม้นแลกใต้คลิปเลยนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ โอเคทุกคนเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะทุกคนก็รอบนี้ทุนพอสมควรเลยเนาะ 2,000 เลย 2,399 นะคะทุกคน ลองดูว่า 30 bet เท่าไหร่ 1,500 โอเค ขอจัด bet 30 แล้วกันนะคะ ก็คือทุนเราเยอะพอสมควรเลย แล้วก็เราก็เลยจัด bet สูงไปเลยทุกคนแบบ วัดใจก็ว่าได้นะ ก็เหลือ 800 นะ ก็คือเอาจริงๆก็ไม่กล้าเสี่ยงหรอกทุกคน แบบเริ่มที่ bet ต่ำๆอาจจะดีกว่านะคะ แต่ว่ารอบนี้คือเล่นในช่วง bonus time ใช่ไหมทุกคน แล้วก็แบบมันปังอ่ะทุกคน เดี๋ยวนี้มันปังนะอาแปะอ่ะ เราก็เลยมั่นใจที่แบบกล้าที่จะไป bet สูง โอเคได้ มาข้างล่างต่อ ก็คือมันมาแบบนี้แล้ว มันมาดูเหมือนแบบหมุนง่ายทุกคน แต่ก็เสียวอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะจ่ายเยอะหรือเปล่า หรือว่าไม่จ่าย เพราะบางทีมันเข้าง่าย หมุนง่ายอ่ะ มันไม่จ่ายเลยทุกคน อันนี้จริงเลยนะ โอเคมา 16 ว่าไง โอเค ข้างบนก่อนนะคะ สลับนะคะ รอบข้างล่างก่อนแล้วก็ข้างบนนะคะ มาข้างล่าง 16 หรือว่า 18 ดีทุกคน แต่ว่าหมุนลอยมากเลย ขอเป็น 18 แล้วกันนะคะ เพราะว่ามันไม่กระตุกเลยอ่ะ ดู มา โอเค 14 18 นะคะ แล้วก็เรามารอลุ้นอีกทีนะคะว่าจะจ่ายหรือเปล่าทุกคน จะจ่ายหรือเปล่า ดูแห้วไปแล้ว1 แห้วไปแล้ว2ยังแห้วอยู่นะ ยังแห้วอยู่ทุกคนดู ไม่จ่ายมาสักรอบเลยอ่ะ ดู โอ้โหอาแปะ โอ้ย 540 โอเคมา อีก8นะจ๊ะ จะรอดไหมเนี่ย เมื่อกี้อุตส่าห์ชมนะ อย่าทำแบบนี้ อีก7นะคะ โอ้โห แฮว 648ได้อยู่มา รางวัลก้อนโต752นะคะ อีก5ฟรีสปินโอ้โหทุกคนซื้อไป 1,500 ได้กำไรเอ้ยมาอยู่มา โอเคมา972นะคะรางวัลก้อนโต ก็คือเบส30ก็คือมันต้องแตกเยอะกว่านี้ไหม แต่นี่ยังรู้สึกแบบกักกักไว้อยู่ดู ยังกักไว้อยู่นะ โอ้โหอาแปะไม่ตกหลุมดำแต่ไม่จ่ายจ้ะ ก็ขอย้ำอีกทีนะคะรอบนี้เราก็ปั่นในช่วง bonus time นะคะก็คือ เป็นกลุ่มแจ้งเกมกลุ่มแรกเทคนิคแล้วก็เป็นกลุ่มแบบแจ้งว่าเกมไหนกำลังมาหรือกำลังได้อยู่นะคะ โอเค324ก็ถือว่ากำไรไม่ได้เยอะมากนะคะเป็นกำไรแบบพอตัวเลย ยังไงดี ลองเบท20ดีไหม สักนิดนะทุกคน เพราะรู้สึกว่าเบท30มันจ่ายน้อยมาก ขอจัดเบท20ละกัน รอบนี้คือ กี่รอบ ซื้อกี่รอบดีทุกคน ก็ขอหวังอย่าให้ตกหลุมดำนะคะ เพราะว่าถ้าตกหลุมดำแล้วมีสิทธิ์ที่แบบ บ้าคลั่งแน่ทุกคนแล้วเราจะเล่นจนหมดเลยอะถ้าเราตกหลุมดำ เหมือนหมั่นไส้มันอะประชดด้วยการซื้อให้หมดเลยจ้ะ แต่ก็อย่าพูดนะคะขอให้แบบ อย่าหลุมดำโอ้โห คือรอบ อะไรกันครับเนี่ยหมุนรอบเดียวเองเอ้า เห็นไหมทุกคนเนี่ยนิสัยฉันเลย คือแบบ ทุกคนพอตกหลุมดำปั๊บเรามันแบบ ชอบประชดด้วยการซื้ออีกซื้อติดๆเลยอะแต่ทุกคนอย่าหาทำตามนะคะอย่าทำตามเด็ดขาดนะคะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ก็คือแบบเรามาในช่วง bonus time มันก็คงไม่แบบหมดตัวทุกคนอาจจะได้ทุนคืนโอ้โห ยังไงดีทุกคนอีกสักรอบได้ไหมให้มันเหลือ800เลย ขอนะ ขอจริงๆรอบนี้คือไม่ไหวอ่ะคือเราซื้อไปเบท 1,500 เบท30เมื่อกี้ก็จ่ายมาน้อยมากแล้วเนี่ย โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย ก็รอบสุดท้ายจริงๆทุกคนแล้วก็ถ้าตกหลุมดำเราจะหยุดเลยทุกคนและเราจะไม่ไปต่อเหลือ800ก็เหลือ800เอาจริงๆจะเหลือเท่าไหร่ก็ได้ แต่คือหมั่นไส้มากอาแปะ ขอหน่อย อย่าตกหลุมดำนั่นแหละคุณ ได้อยู่ทุกคน ข้างล่าง รอบนี้เท่าไหร่ดีอะ14 16ได้ไหม ได้หรือเปล่าได้อยู่ โอ้ยเสียวมาก โอเคมาไม่ตกหลุมดำแล้วนะ14 16อีกครั้งมาลองดูนะคะ โอ้โหโคตรลุ้นเลยอ่ะกลัวว่ามันจะไม่จ่ายเหมือนรอบแรกเลย แต่ขอให้มันจ่ายหรือว่าทุนคืนก็พอทุกคนตอนนี้คือทุนก็พอ ขอทุนคืนอ่ะ ถ้าไม่จ่ายจริงๆนะ ตอนนี้เหลือ800แล้วอ่ะทุนเรามา 2,000 เลย มา โอ้โหนิ่งมากเหมือนจะเกลือแล้วอ่ะ เอา เอ้ย960เอาอยู่มา ได้มา 2,000 แล้วตอนนี้ทุกคนคือทุนเราได้มาแล้วนะคะ โอเคมาซุปเปอร์นะคะ 1,772 นะคะก็ทุนเราคืนมาแล้วนะจ๊ะ ก็ไม่ได้แห้วเลยเด้อ เกือบแห้วนะเอาจริงๆ ก็ไม่เป็นไรกำไรไม่ได้ก็ไม่เป็นไรทุกคนขอทุนคืนจริงๆนะ โอ้โหตอนนี้ก็กำไรมานิดนิดหน่อยๆแล้วนะคะ โอเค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  ประทัดแถวแรกโอ้โหดอก อีก2ตัวเคสวย256อีกหนึ่ง ก็ทุกคนหมดรอบนี้คือแน่นอนจ้ะไม่ไปต่อแน่นอนไม่เสี่ยงนะคะเพราะว่า เนาะ ไม่เสี่ยงแล้วอ่ะ โอ้ยสวยมาก960แล้วก็ ขอตัว A ขอ A ขอ A แถว2เอ้ยแถวแรก ขอ A แถวแรกได้ไหม คือตัว A สวยมากเลยทุกคนดู โอ้โหเสียดายอ่ะคือมันคอมโบรัวๆเลยนะ แต่ว่าตัว A เลข A ไม่มาเสียดายมาก โอเคทุกคนรอบนี้นะคะก็ได้มาที่ 3,472 ถือว่ากำไรใช้ได้เลยนะตอนนี้คือมีกำไรมาที่ 3,000 เลย2,000 ก็ยังดีกว่าเสียเหมือนเมื่อกี้ทุกคนเกือบจะไม่รอดแต่ก็ยังรอดฟื้นคืนชีพมากๆเลยก็พอเท่านี้นะคะไม่ไปต่อแน่นอนค่ะก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ